14. บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกับปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโุสังเคนัสทิงปัญจามเตหิภิโคสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารุกัทธาตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปติตาหุนติ พระวันตังทัศนาญาภิกขุสังขันจาระพ่อจตุนนางสุธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาทหสียังข้ภพระภาวะสเกสุวิหารติกาเบราวาตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนาสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะระหังเตหิทัสหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนเติ พระขวันตังทัศนายาพีขุสังขันจายานูนามยมปีเยนะพระขวาเตนนปสสังกมายามาอุปสังกมิตวาพระวัตโตสั้นตีเกปัปเจขะขาธาภาสยามาติอัตถวตาเทวตาสยยทธาปีนามะภะระวาปุริโสสั่มินที่ตังวาภาหังปัสสรยาปัสสริตังวาภาหังสั่มินชัยาเอวามีวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตา พระวะตัปุระตปาตระหังสูอระโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัังสูเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวะตสันติเกอิมังคาทังอภาสริมหาสมโยปวนาสงเทวกายาสมาคตาอาคตาตามหายมังธรรมสมยังทากิตาเยวอะปราธิตาสังกันติอัตโคอปราเทวตาพระวะตสันติเกอิมังคาทังอภาสริ ตัตตราภิกษวสมาธิส nice ุจิตังอัตโนโชกามมังสุสารธิวะเนตานิกาเหตวาอินทรียานิลขันติปันธิตาติอัตคอปราเทวตาภะวโตสัิเกมัข้าทั้งอภาสิเศตวาคี่รังเฉตวาปรีคังอินทากขีรังโอหัจามเนชาเตจารติสุทาวิมราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตคั่ปาราเทวตาพระวะตัสั้นติเกมังพาทั้งอภาสิเยเกติพุทธังสระนังคตาเซนัเตคามิสั้นติอปายาภูมิงปะหายามนุสังเทหัางเทวกายังปริภูเรศสั้นติติอัทคโคอพระภวะภิกขุอมันเตสีเยปูเยนาภิกเวทัสสุโรกาทาตุสูเทวตาสั้นนิปติตาพนติตา่าพักตังทัศนายาภิกขุสังคันจั เยปิเตภิกเวให้สุงอัตติธัรมฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวันตานงเอตาปรมายวะเทวตาสนิปติตาให้สุงสยดฮัปีไมหัางเอตาระหิเยปิเตภิกเวภวิสังติอนาคตธรรมฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานงเอตาปรมายวะเทวตาสันิปติตาภวิสังติ เสยยธาปิไม่ห้างเอตาระหิอาทิคิสซามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสซามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสซามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสรารุกังมานสิกโรธาภาสิสซามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะตุปัจจโสสุภะคะวาเอตารถูโจะ สีโลกมนนกัสามียถาภุมะตัทัสสิตายสิตาคิริขภรังปะหิตัตตาสมาหิตากุทุสีหวัสนลีนาโลมาหังซาปิสัมพุโนโอทาตัมมะนาซาสุธาวิปัสนามะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวะวันกาปิราวดเวตตัวมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตเทวิชานาถภิกขโวเตจอาถะปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสานัง เตสัมปาทุรหูยานังอมนุสฺสานตสณังอเปเกสตมทํคุสหสสํอตสตเร็งสตางเกเกสหสสํหามนุสฺสารมทสํอเปเกนันตมทํคูติสาสภาปุตตาหูตัญจะสพภาวิญฺญายภารกิจตวาเนจจุมาตตวนฺตยิสฺสทาสาวเกศาสนิระเตเทวคายาอภิกันตาเทวิสานาถาภิกโว เยวหังกิติยิสามิคิราหีอนุปปัสสัตาสหัสาวยคฆาอุมากาปิรวัฏวายที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสินุโมทามานาอภิการมุงอีกคู่หนังสมิติงวะหนังชาสหัสาเฮเมวัตายาฆาลานาตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสินุ ถ้ามานาภิกามุงพิกขู่นังสมิติงว่านางซาตาคิราติสหัสยาฆานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสสินโมท้ามานาภิกามุงพิกขู่นังสมิติงว่านางอิเจเตโสราสสหัสยาฆานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสสินโมถ้ามานาภิกามุงพิงขู่นังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตา ยากฆ่านานาตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยาสัตสิโนโมมาณาภิกามุงพีกูหนังสมิติงว่านังกลุ่มพิโรราชค่ไคโกเวปุลาศสะนิเวสานังเผยโยนังสัตาสหัสสร้างอยคกฆ่านางปยิรูปาสติคุมพิโรราชไคโตโซปะค่าสมิติงว่านางปุริมจาที่สร้างราชาทัตตารัทโกภัสสะสติคันทภานางอาทิปฏิมหาราชยาสัตสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวินทานามามหาพลาอที่มันโตชุติมันโตว,วันว as as านาวันโตยัสสิโนโมทามาณพิการมงพิกูน้นางสมิติงว่านางทัากินันจะได้สร้างราชาวิรุณละโตตัตปปะซาสติกุมพันธนานาที่ปฏิมหาราชายัสสิโซปุตตาปิตาสาภาโวินทานามามหาพลา ที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสินโนโมทมานาพิการมุงพิคุณังสมิติงวานังปัจฉิมจัติสร้างราชาวิรูปโควปัสสาสตินะคะนางอาทิปฏิมหาราชายัสสิโซอุตตาปิตาสาภาโอินทามามาภพลายที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสิโนโมทมานาพิการมุงพิคุณังสมิติงวานังอุตารังจัติสร้างราชากุเโรตัปปสะสเต ยาฆ่านางอาทิปฏิมห้าราชายาสัสิโซภุตาปิตัสสะพาโวินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทัมานาภิกังค์ภิกขุนังสมิติงวะนงปุริมาธิสัางทัตตาราโทษทักขี่เนาวิรุณหะโกปชิเมนาวิรูปะโคเวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหราชาสมันตาจัตุโรธิสาทัทธันละมานาอทังสุ วะเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสสะอาภูวัญจานิกาสัทธามายาโกเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจรัโนกรรมเสตโทจะอินุคันธุนิคันธุจาพนาโทกัมมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเสโนจาคันทัพโหนโรราชาชโนสโอาคูปัญจสศิโคเจวัตเตนพระโรสุริยวัชสสะเอเตจันเยจราชาน คันทภาสหาราชุพีโมทามานาอภิกามมงพิคู่นางสมิติงวันนางอัทธาคูนาพัสสนาคาเบซาราสหตาชกากัมภราสตระอากูปายาคาสหยาติพิยาโมนาทัดรัตาาทัตระทัจจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวันนางเยนาฆาราเชสหัสหาราันติทิพาทิชาปัตขี วิสุทธะจักคู่เวหายาซาเตวันามัชาปตาจิตรสุปันนอิติเตสนามังอะพยันตธานาคาราชานมาสิสุปันนตเขมมกาสีพุทโธสั้นหาหิวาจาหิวปทวหยันตานาคาสุปันนาสาระมกังสูพุทธังชิตาวชิระอัตเทนะสมุทังสุราสีตาภาตโรวาสวัสเซเตอิติมันตุยัสสินการักันชามหาปิสมา อาสุราธานาเวคาซาเวปาจิติสุจิตติจะปาหาราโทนมุติสหะสัตตันจะผลิปุตรานังสัพเพเวโรจานามกาสันงในอิตวาพริ่ิงเสนังราหมุมาธามุปาหะมูสามโยธานิพัทันเตปิคู่นางสม,มิติงวนานัง โปจาเทวาปฐาวิจเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาคูเทวายาสิโนทเสตทัสถากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสินโนโมทามาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเป็นูจัตเทวาสหาริจัอาสามาจัทุเวยมาจัทหาสุปนิสาเทวาจัทมาโคปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิธานักตานิปุรากิตวะอาคูมันทาวราหกาวัสุนังวะโสโวเสธโทสะโคปาคาปุรินทโธทัศเสเตทัศธากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาบิกามุงอีคู่นังสมิติงว่านางอัทฐาคูสหพูเทวาชรามะคกสิคาริวา อริทกาจโรชาจะอุมาบุคานิพาสีโนวัลุรังสหธรรมาจะอตุตาจาเนชกาสูรไยาวุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสีโนทัสเตทัสสัตากยาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกรรมภิกขุนังสมิติงวะนง สัมมานามหสัมมานามนุสามนุสุตมะคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอัทาคูหารโยเทวาเยจารุอิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทัเสเตทัสตากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสสิโนโหทัมมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติวนังสุกายกะรุมหะอรุณาอาคูเวคาณัาสะา โอทาตขย่ห้าปามุฆ่าอาคูเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาห้ารักษามิสกาจะยัสสินท่านยังอาคาปชนุโยทิสาภิวัติติทัดเซเตทัทสธากายสาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโอทามานาภิกขามุงภิกขูนังสมิตตงว่านังเขมียาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสิน สัมพิตการามเสท่โชตินามาจะอาสวานิมานาติโนอาคูอัทาคูปะรนิมิตาทัศเทตัสทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสติโนมูทามานาอภิกรมุงพิคูนังสมิติงวังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนานาตะวันนิโนนาวันนะวเยนะอาคันชุ่งเยจันเยสติสาสะ ประบุธาชาติมาคคีรังโอคาตินนามนาสวังทักเขโมคฆ่าตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมหมาปรมโตจะปุตตาอิทธิมโตสหัสันนังกุมารติโสจะโสปาคาสมิติวะนางสหัสสพัมภมารโรการังมหาภัมามาพิตติติอุปาพันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทัศเศราอิสระอาคูบัจเจกาวาสวัตติโนเตสันจบมชจตตวาคาหาริโตปิวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหเมเกมาราเซนาภิกามีปักษ์กันหสมัญที่ยังเอธาคันหาธาพันธาถาราเคนะพันธมรมถุสมันตาปิวารีธามาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามห้าเซโนกันหาเซนังอภยศีปานิลา รมาหะจะสรังกตวานเพรทวังยะ่าปาวสโคมีโคทนายันโตสวิชุโกตถาโซปัจุทาวติสรางกุตุหัสยังวเสตันจัสรพังอภิญญาญาอวากิตวานจักุมาตตัวมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนยรตมาราเสนาภิกันตเตวิชานาตาภิกขวู เจาอาตตบปะมากรุงสุตวะพุทธสัสสะนังวีตาอระเคหิปะกามุงเนสรูมามปิอินชยุงสเพวิชิตาสังขามาพยาติตายาสัสโนโมทันติสัพพุเตอิสาวกาเตชนีสุตาต